ค่ะเข้ามา subscribe กดไลค์กดใจได้จ้าเดี๋ยว Chanisara ปอกไข่ก่อนนะคะแป๊บนึง ไข่ก็กำลังร้อนเลยนะคะ มาเปิดบ้านเลยจ้า ไข่กำลังร้อนเลยจ้า ปิดแก๊สเมื่อกี้นี้เองนะคะ แต่ไม่ได้แช่น้ำแต่อย่างใดนะคะ ไข่ไม่ได้แช่น้ำจะเป็นยังไงนะคะ เป็นไข่ไหมนะคะ เป็นไข่ไหม ค่ะก็เป็นไข่ค่ะเป็นไข่ที่ต้มสุกแล้วนะคะปอกเปลือกแป๊บนึง ก็เป็นเมนูไทยประดิษฐ์นะคะ โดย Chanisara ก็คิดว่าเมนูนี้มันก็น่าจะได้นะออกเสิร์ฟนะ ผ่าไข่ไม่เท่ากัน ผ่าไข่ไม่เท่ากันปะเนี่ย ผ่าไข่ไม่เท่ากันค่ะทีนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะเสิร์ฟ นี่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามา บ้านหลังน้อยๆของ Chanisara channel ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเติมกำลังใจให้ เข้ามา subscribe กดไลค์กดใจ Welcome Live Room Chanisara channel ค่ะ ขอบคุณมิตรภาพ friendship ขอบคุณเพื่อนๆเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ จะเป็น top ที่เท่าไหร่ก็ขอบคุณกำลังใจค่ะ จากเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเติมกำลังใจให้กับเจ้าของบ้านค่ะ Thank you so much ค่ะ ขอบคุณมิตรภาพ friendship ที่มาแบ่งปันกันและกันค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆ ขอบคุณทุกข้อความขอบคุณทุกสติกเกอร์ขอบคุณที่มาจอดทักทายกัน ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆมาให้กำลังใจ บ้าน Chanisara บ้านหลังน้อยๆนี้นะคะขอบคุณมากมายเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ไม่เลื่อนผ่าน ก่อนจะไปไหนมาไหนนะคะก็แวะเข้ามาเติมกำลังใจให้กับเจ้าของบ้านก่อน ขอบคุณมิตรภาพ friendship ขอบคุณทุกกำลังใจเลย จะเอาออกเสิร์ฟนะคะ มันก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ จิ้มรสเด็ด Chanisara ขอ จานมาฝั่งนี้ค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาบ้างขออภัยนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดก็ร้อนๆอยู่เลยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดขอเอา มาเทฝั่งนี้นะคะ ขอขยับกล้องมาทางนี้นิดนึงค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ เอาไว้ราดนะคะ ชนิสลาก็ ผัดหัวหอมนะคะ หยอดน้ำมันพืชนิดนึง ผัดหัวหอม แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ ซอสปรุงรสลงไป ใส่ ผงนัวลงไป ใส่น้ำตาลลงไป น้ำส้มสายชูลงไป ถ้ามีน้ำมะนาวก็ใส่น้ำมะนาวค่ะ ให้มีรสชาติเปรี้ยวหน่อย หวานนิด ใส่พริก ป่นเป็นพริก ผงปาปริก้าลงไปนะคะเพื่อนๆ ค่ะ มาทานอาหารว่างด้วยกันนะคะ ยามบ่ายเนาะ ค่ะ ก็จะออกเสิร์ฟแล้วเด้อ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ขอขยับกล้องแป๊บนึง จะออกเสิร์ฟที่ โต๊ะแล้วค่ะ ขอบคุณ เพื่อนๆที่แวะเข้ามา รับชม ไลฟ์สด แล้วก็ไฮไลท์นี้ค่ะ ขอบคุณทุกการ Subscribe กดไลค์กดใจ ก็จะทานแบบง่ายๆนะคะ ก็เอาน้ำจิ้มราด หรือว่าจะจิ้ม หรือว่าจะราดก็หั่นทานแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามาเติมกำลังใจให้กับเจ้าของบ้าน Chanisara channel ซาร่าคนนี้